คุณผู้ชมครับนี่คือเพลงหนึ่งในร้อยนะครับร้องโดยคุณสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์โอมร้องตามนะครับ พราวแพรวดังดวงแก้วแวววาวสดสีงามไหลหลากมากนามนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสมดี เพชรน้ำหนึ่ง งามซึ้ง ถึงเป็นยอดมณี ผ่อง แผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัย รู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงมวงใจให้รู้ทัน รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย คุณผู้ชมครับถ้าถามโอมว่าเพลงที่ให้กำลังใจสำหรับคนที่ คิดดีทำดีนะครับโอมจะใช้แฮชแท็กกลุ่มก่อการดีเพลงหนึ่งในร้อยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงในนั้นนะครับที่โอมโปรดปรานแล้วก็ขอร้องเป็นกำลังใจให้กับคนที่คิดดีทำดีด้วยกันเพื่อสังคมไทยนะครับ รู้กลืนกล้ำ เลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย นะครับผมเชื่อได้ว่าทุกคนสามารถที่จะเป็นหนึ่งในร้อยได้นะครับด้วยการคิดดีทำดีแล้วก็เป็นคนดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินประเทศไทยนะครับโอมสมรัชนะมนสายผู้ผลิตและพิธีกรรายการต่างก็ดีอีกครั้งนะครับขอบคุณเพลงนี้โดยคุณสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์โอมสมรัชนะมนสายนำมาร้องตามวันนี้นะครับ